ครับสวัสดีครับผมมาพบมาพอกันอีกเช่นเคยมื้อนี้พามาลุย แขกดำนะครับ ประมาณเก้าเดือนเนาะครับผม มื้อนี้ พากันมาตัดต้นให้เจ้าของให้เพิ่นเนาะครับผม นะครับ เอาซ้ำเพิ่นเลยละ
สามแถวจ้า
โว้ยอย่าว่าสามแถวสี่แถว เจ้าจักแถว
สามแถว
เอาสามแถวไอ้ทิศ สามแถวคือเพิ่น
มึงนี่เด้อ
นี่เนาะครับหัวหน้าใหญ่เฮาครับ น้ำหนาก่อนเลยครับผู้ใดไปก่อนกับพ่อแตนก่อนเนาะครับ
เอายามมาจ่องเลยยังไม่ได้
นี่นะ สิบคนเนาะครับผม
หนึ่งสองสาม
ครับแต่มาเบิ่ง หัว พันแขกดำเนาะครับว่าสิใหญ่หรือหน่อยหรือจังใดนะครับเก้าเดือนเนาะครับ ถามว่าเบิ่งกันครับเนาะครับผม ตัดเรียบร้อยแล้วครับผม บัดนี้เหลือแต่เหลือแต่ย้ำถิ่มเนาะบัดเนี้ยผู้ใดอยากได้ก็ติดต่อหัวหน้าโปมาเด้อครับผม
ตาลงไหล
เนี่ยผู้บนเสือแดงๆเนี่ย
ตาลงอีกแล้วนะ
<laughs>
ตาลงหัวดีแท้วะ
ครับมาเบิ่งหัวมันนี่ครับผม
เก้าเดือนนะเนี่ยเก้าเดือน
เก้าเดือนครับเอาเอาเอาแขนแทกมึงดู
สองเงานี่ตาลงเลย
อันนี้สองเงาเหนียวตาลงครับผม โอ้พี่เพิ่นเฮ็ดซื่อๆเพิ่นก็ได้หัวใหญ่เนาะ
ว้ายบ่ได้ว่าแล้ว เนี่ยมันข่อยเองนี่ละ
มันเจ้าเตี้ย
เออมันข่อยนี่ละ
จักเดือน
มันข่อยมันเจ็ดเดือนกับอีกสามสิบเอ็ดมื้อครับ เนี่ยเบิ้งข่อยเสียบตาลงเนี่ยข่อยฟ้าวหลายเนี่ยเบิ้งมันหัวได้ขนาดนี้ก็ดีแล้วเนี่ย อันนี้เสียบตาขึ้นนะครับ
<laughs> คิดได้ไงอ่ะ
คิดโดนวะเนี่ย
บ่โดนบันไดดอก
คิดแล้วเล่นเลย
เล่นเลยครับ คิดโดนบ่ได้มันจีจำบ่ได้ครับ
ครับมา เบิ่งขั้นตอนการงัดนะครับงัดหัวงานเนาะครับผมไว้ถ้ารถ แล่นไปกลับนะครับ เบิ่งเจ้าของให้กับมาเฮ็ดงานให้งานซอยเนาะครับเนี่ย นั่นแหละ
เบิ่งหัวมันใหญ่ครับ เนี่ย โอ้ข่อยว่าญี่ปุ่นหน่อยๆเพื่อนมาถอนก็เลยอยากเห็นหัวมันน้ำเพื่อนเนี่ยครับ
ซุ้มผู้หญิงก็อยู่ ทั้งคุณเนาะครับ คือสิยกบ่ได้ดอกรอไอ้หัวงานนี่เนาะครับญาติมดลูกดอกอยู่เนี่ย เบิ่งดูครับมีแต่หัวใหญ่
หัวใหญ่ปะนี่มูเจ้าถอนกันได้ มือละจากตันเนี่ย
โอ้ยถ้าบ่ได้เคาะดินกับมือละสองเที่ยวสิบกว่าตันหมดแล้ว คู่นึงอ่ะ
สนุกเอาเงินคักเนาะพวกเจ้าเนาะ
เออ
ปีหน้ามาใหม่เด้อตอนปีนี้แปลงนี้เสร็จแล้วอ่ะ
เฮ็ดแต่ดีกว่านี้ว่าซ้ำนี่ว่าซั่นน่ะคือเก่าว่าซั่นน่ะ
ก็ยี่เฮ็ดให้หัวใหญ่ซ้ำเก่านี่ล่ะมันเจ็ดเดือนกับอีกสามสิบเอ็ดมื้อ
เขาคือว่าเก้าเดือนหู ถือว่าแปดเดือนยังไง
โอ้ผู้เฒ่าเพิ่นน่ะแต่ เพิ่นจำมือผิด
นี่ครับ อันนี้ก็พระเอกมิวสิกเนาะครับ เนี่ยที่การงัดเนาะครับผม แตะกอนกับ พากันเอาแบคโคงัดจังซี่แหละเนาะครับมานี่ทันสมัยมาเนี่ยก็มีรถ ใส่รถแถกเอาเนาะครับ นี่เพิ่นก็งัดออกจากหัวงานเนาะครับเจ้าก็เลือกแมคโครมา บางโพดแถวน่ะ เบิ่งครับ แต่ละหัวมีแต่ใหญ่กว่าแขนเนาะครับ
ยิงบัดซีด
ขวดเป๊ปซี่เนาะครับ
โคลิดอ่ะ
ยิงบัดสิเทศ
เรียบร้อยแล้วครับสุด หัวงานแล้วครับผม
เดี๋ยวนั้นงานไอ้ข่อยมันเด้อรถมันลงมาได้นะ
พูดครับยาวไปหอดพูดแล้วครับ
ได้กว่าทุกแก
เนี่ยรถมันลงมาได้ยานรถมันขวมกับงัดให้ข่อยน้ำเนี่ย
ให้งัดให้เจ้
ครับ
ได้ยินมาลุงเทียนเจ้าของให้เพิ่นบอกว่าให้งัดเพิ่นแหน่
เบิ่งครับลองลิ้มเนาะครับผม
มึงงัดเองบ่เป็นแต่
ผมงัดไม่เป็นครับถ้าผมงัดเองเป็นผมผมบ่จ้างมาสอนหรอกครับ
ผู้ชายบ่มีบ่ลูกกับ ยากเป็นที่กันเด้อพุ่นน่ะโอ้โห
งัดสู้ๆไว้สั่นบ่ได้เตี่ย
โอ้มันลูกย้อนเลยวะ
โจมอยู่เตี่ย
อ๋อ
บ่อันนี้งัดไว้ นั่นแหล้วงัดสู้ๆไว้สั่นบ่ได้เตี่ย ได้อันนั้นน่ะงัดไว้
เดี๋ยวเขาก็ไว้ข้างกันแล้ว ตาอองเรามักโชว์เนาะ เราว่าเราแห้งหลาย
ไม่เพิ่นบอกว่าแห้งเหลือยาวเมียสามเมียสี่ผมเนี่ย
ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้เนาะครับผม คลิปหน้าพอกันไหมเดี๋ยวไปเบิ่งตอนแถกมันเนาะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้เนาะครับผมสวัสดีครับ